ยิงจบปลดซองกระสุนห้ามไกลหงายปืนขึ้นลุกขึ้นยืนครับ เร็วเร็ว
เดี๋ยว เราไปดูแล้ว
บอกนายขับเปลี่ยนปืนเลยนะครับ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนซอง กระสุนที่มันยิงแล้วมันเบี้ยวมันงอเนี่ยอย่าเอาไปยัดใส่นะ เอาออกมาเลยนะครับ
พยายามอย่าให้อย่าให้ซองกระสุนมันกระแทกกับพื้น ตั้งขอบขึ้นสูงๆ ซองกระสุนกระแทกมัน ไม่ดี
ขวาจบยังขวา
จบแล้วครับ
ซ้ายจบยัง ซ้ายยิงจบยัง มีใครที่นอนอยู่ เปลี่ยนปืนเลยเปลี่ยนปืน
เตรียมเตรียม
ถ้าถ้าแม่มายิงแบบนี้มัน